ทุกคนอาจจะเห็นคลิปใหม่ของเราที่มันเป็นเพลงตืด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  ตืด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 คลิปนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีไม่ใช่สอนดิเราจะมาอัปเกรดมันเพราะทุกทีเราเห็นใช่ไหมทุกคนมันแบบมันไม่เท่ ไม่เท่เลย พอเรามาดูทีไร มันยังไม่เท่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเกรดเต็มเหนียวครับ ลำโพงมีแล้วไฟน้อยไปหน่อยฮะทุกคนเห็นป่ะว่าไฟน้อยมาก200กว่าอันได้แค่นี้หรอครับพี่ เดี๋ยวเจอเนาะ อือฮะเราก็จะทำแบบนี้นะ อันนี้ก็จะทำเหมือนกันเลยติดด้านหน้า แล้วก็ติดด้าน หลังนะ ข้างนี้จะเป็นสีอะไรเอ่ย ไม่บอกใครอีกหน่อย สีชมพู ถ้าอย่างนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นสีชมพู สีชมพูสวีวัน คือเราต้องบวกแบบนี้ไปเยอะๆเลยถ้าอยากทำให้มันสว่างแบบสว่างจริง สว่างของเท่ ถ้าอยากให้ทำให้มันสว่างของเท่ นี่น่าจะสว่างของเท่แล้ว เยอะไป โอ้โห ปัก มันเยอะแบบเยอะจริงอะเยอะของเท่ สีชมพูทั้งแท่งเปล่า ไปไปมามา สวยจริงสว่างแน่นอน ใครบอกว่าไม่สว่างคือจริงอะ ทุกคนดู จะไม่สว่างเลยหรือไง อันนี้แค่อันเดียว แค่อันเดียวมันก็จะว่าไปอีกอย่างละ อันนี้200อันรวมกัน200อันมันรวมกันทีเดียว โคตรเยอะ มันก็จะเปิด การล่องหนไป ปิดการชนด้วย อือฮะ แน่นอนตืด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  โอ้โห นี่ทุกคนว่าใช้ได้ไหม ใช่ทุกคนเราลืมไปเราแอบไปติดไอพ่นมาด้วย แรงแน่นอน วิธีการขับนะ ไป จะมีไอพ่นเพิ่มเลย ทำให้มันแรงขึ้นคูณ2เลย บอกเลยแรงจริง แรงของเท่ ถ้าเปิดไอพ่นนี่ของจริง แต่แน่นอนเดี๋ยวเราจะทำไฟเพิ่มด้านหลังด้วย ด้านหน้าเสร็จไปแล้วหนึ่ง ด้านหลังมันต้องทำเท่ๆเลยนะ เอาแบบไหนดีตืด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  ตืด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  อ๋อทำเป็น servo ไงติดแล้วมันก็เราก็จะติดกล้องไปแล้วพอเรากดเลี้ยวปุ๊บมันก็จะหมุนตามเฟี้ยว พอเรากดเลี้ยวอีกรอบมันก็จะหมุนตามอีกเฟี้ยว อย่างเงี้ย ของดี แล้วเราติดไปเราก็จะติดบล็อกไม้ไปหนึ่งบล็อก แล้วก็ติดกล้องไว้เพื่อที่มันจะได้หมุนแบบเววเววได้นะโห โคตรดีแล้วก็จะปิดการชนไปหายตัวก็ แล้วก็ปิด การชน นี่หมุนไปเลย 0.5 ของเท่ บอกก่อน นี่ทุกคน ตืด ตืดตืดเอาความอ่ะ แกบางยังไงที่นี่ เราอยากคือถ้ารถมาคว่ำเราจะพลิกเองมันยังไงดีอันนี้คือข้อแรกมันจะพลิกยังไง ติดสวิตช์เลย ติดอันเดียวไว้แล้วมันก็ดันเอดแบบเนี้ย นั่นให้รถเรามันลอย ก็ได้ ไม่ลองไม่รู้นี่ อันนี้เราขอเปลี่ยนนะ มันติดกับไอ้กล้องนี้แทน อือฮึ ปิดการเดินไปโอเค ถือว่าใช้ได้แล้ว แต่เนี่ยมันจะชอบไง ทุกคนรู้ไหม มันจะเกิดอะไรมันจะไม่พลิกฮะไม่เลย แต่ถ้ามันคว่ำเราต้องวางสวิตช์ไว้ตรงนี้ ก็คือมันจะดันขึ้นมาเองได้ มันจะดั ขึ้นมา ของมัน แล้วพอมันดันมาปุ๊บมันก็จะชนเรา อันนี้75อันนี้100ปิดการชนปิดการชน ปิดการชนปิดคอยแอร์ด้วย ทีนี้มันก็จะยืดออกมาได้ เดี๋ยวเราค่อยไปสร้างในคลิปสระว่ายน้ำอีกทีนึง โอ้โหชนไปแล้วหนึ่งชั้น มาลองให้รถคว่ำกันดีกว่า ว่าทำยังไงทุกคน ทำแบบนี้นะแล้วก็เอาเนี่ย ฉันขึ้นไป แล้วก็ทำแบนๆรถเรามาขึ้นได้ ทำแบบนี้เลย ล้อข้างเดียว นอนคว่ำแน่นอน กดเลย กด ปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะปิดการชนนี้ นี่ จะยกสูงได้ขนาดนี้ อ่ะคว่ำละ นี่ มันแรง แรงมันก็เลยช่วยเรา ตืด ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด ตืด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  ยกล้อหน่อย อีนวีน นี่ความ โอ้ความใช่ไหมทุกคนนี่ เรามีสถานการณ์ฉุกเฉิน วิว ชึบจะวิ่งไปหาเพื่อนชน มันจะยกด้านล่างใช่ไหม โอ้ลืม ไม่เป็นไรเราจะกด reset ซึ่งอันนี้มันก็เป็นข้อสันนิษฐานอีกอย่างหนึ่ง นะว่าเราต้องติดกับหัว อันนี้คือมันยกหน้าได้ด้วยโคตรเท่ จะติดอันนี้ สองอัน มันมืดๆไหม ติดไปอีก 1 2 สองอันนะ จะปิดแล้วก็1 2แล้วก็เอาอันนี้มา เพื่อมันเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินของที่ เปิด ปีก หายตัว ฮะ คือไอเนี่ยมันจะเป็นแบบ มันจะทำแบบนั้นได้ไหมแต่อันนี้มันทำไม่ได้เลย ฮะ เดี๋ยวลองกันหน่อย ก้อนเมฆอยู่บนหัวเราพอดี แล้วกดลงด้านล่าง มันจะยืดออกมาทั้งสองทางเลย ลงละ ความเร็วเอา10ไปเลยอยากรู้มันจะเด้งไหม กดปุ๊บ นี่ไม่เด้ง แต่โคตรเท่ โอ้โหแรงโน้มถ่วงโคตรดีฮะ ถ้าเราจะติดไอพ่นไว้ด้านหลังเปิด ให้มันสไลด์กัน คว่ำ เห็นไหมไม่คว่ำ คว่ำเลย นี่คว่ำดิ พลิก ตึก ไม่ได้เหรอ นี่ได้แล้ว โคตรง่าย เปิดไฟด้วย ตืด ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด โคตรเท่ ยกล้อไปหาเขาดีกว่า วิววิววิว ลงหน่อยลงหน่อย โอเคเราไปหาทีมสี เหลืองไหม ว่าสีเหลืองเขากดเริ่มเรือไปเดียว ไม่ทัน เสียดาย เสียดายมาก ใครเห็นอะไรมั้ง ไอพ่นไอพ่น สีฟ้าไปหนึ่ง นี่ ตืด ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด ตืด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  โหโคตรเท่ เราล้อลงหน่อย เราสามารถขับตรงๆได้นะแค่นี้ แต่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ติดล้อตรงนั้นไง ถ้าติดล้อมันก็จะขยับได้ เดี๋ เนาะ แปลกๆละ ใครเห็นอะไรบ้างไหม มันเลี้ยวตามอ่ะ โอ้โหอันนี้คือล้อโดน เฮ้ย มีกันอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คว่ำเลย อี วิ่งกลับมา ปิดปิดปิดชึบชึบโอเคสวย อีนอย่าซิงนะอย่าซิงนะ อี โคตรวิ่งอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปติด servo ตรงไอพ่นดีกว่าให้มันขยับได้ มันจะได้แบบ ขับเคลื่อนได้ดีขึ้น ไม่งั้นมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่สนุกอ่ะ ไม่งั้นมันก็เลี้ยวไม่ได้ เอาไอพ่นสีแดงอ่ะ สีแดงแรงฤทธิ์อ่ะสีแดงแรงฤทธิ์ ด้านหน้าปรับให้มันหมุนเร็วๆหน่อย อันนี้ว่าได้เชียว เดี๋ยวติด servo ก่อน ไม่ต้องติด บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องติด เก้าอี้คนขับเหรอ รอบนี้มันจะบินไม่ได้นะไม่ใช่แบบ I believe I can fly ปูม ไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา ไม่ใช่เป็นแบบนั้นหนา มีสองอันชัดเจน เราก็จะปรับให้มันเป็น 0.5 แรงบิดโซแรงสุด โอเค 45 ปิดการชน เอาแรงที่สุดที่ทำได้ ถ้าเราเปิดไอ้นี่ไปมันมีขึ้น ปิดไป ปิดหมดทุกอย่าง บอกก่อน เงาก็มี ว้าว เฮ้ย หมุนได้แล้ว คือด้านหลังมันหมุนตามด้วย เดี๋ยว หมุนข้างนี้ไปข้างนู้น ถูกใช่ไหม ถูกใช่ไหม ไหนลองดู ว้าว โคตรแรง มันพลิกกลับ พลิกกลับนะ อ้าว จะคว่ำแบบนี้ ไหนมันจะช่วยเรา ไอ้พลมันไม่เท่าไหร่เลยทุกคน ทำไงดี โอ้ต้องกด reset ช่วย ถ้ามันไม่ได้ช่วยอะไร เราจะทำแมวอะไร ถ้ามันยังไม่ได้ช่วย คือเราต้องการให้มันช่วย ติดลูกโป่ง I believe I can fly ไม่น่ารอด ถ้ามันไม่ช่วย แต่อันนี้มันช่วย แบบ ถ้าเราไม่อยากให้มันคว่ำ เราก็ต้องเถิบไปฝั่งนี้ แล้วก็สร้างเพิ่มอีกอันนึงฝั่งนี้ มันก็จะ balance กัน มันก็จะไม่ หกคลมแล้วเด้ ติดเพิ่มไป เชฟ ก็จะยกขึ้นพร้อมกันสองอันเอง แล้วพอมันสุดใช่ไหมทุกคน เราก็จะอยู่ตรงนั้นไง แล้วพอมันอยู่ตรงนั้นปุ๊บ เราก็จะได้ทำการ กลายเป็นดิจิตอลเลย มารอบนี้ยืดสองอันแล้วนะ เฮ้อันนี้ก็บังคับได้ทุกคนเห็นปะ มันก็เลี้ยวอะ ไม่ใช่ไม่เลี้ยวเลย แต่บังคับก็ดีดิ ได้ อาจจะเอียงไปข้าง นี่ถลายได้เลยอะ แล้วพอก็แค่กดก็จะค่อยๆลงมา โคตรเท่ สปริงโคตรดี มาเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้เนาะเพราะคิดไม่ออกแหละว่าจะสร้างไง วู้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบาย